สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวนิตยาภูพิษ กำลังศึกษาอยู่สาขาวิชาฟิสิกส์คณะครุศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคาม ได้รับมอบหมายให้ไปสังเกตการสอนที่โรงเรียนกันทรวิชัย ในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก คุณครูพี่เลี้ยงคือคุณครูกิ่งแก้ว ประจนกล้า
สวัสดีครับ ผมนาย Thara Poodanngua กำลังศึกษาอยู่สาขาวิชาฟิสิกส์ คณะครุศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคาม ได้รับมอบหมายให้ไปสังเกตการสอน โรงเรียนกันทรวิชัย ในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก คุณครูพี่เลี้ยงชื่อ นางกิ่งแก้ว ประจนกล้าครับ
โรงเรียนกันทรวิชัย ตั้งอยู่ที่ เลขที่ สามร้อยสิบเจ็ดทับสี่ เทศบาลตำบลโคกพระ อำเภอกันทรวิชัย จังหวัดมหาสารคาม เป็นโรงเรียนขนาดกลาง เปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง ถึงมัธยมศึกษาปีที่หก มีจำนวนนักเรียนทั้งหมด เก้าร้อยหนึ่ง คน คุณครู หกสิบสอง คน สีประจำโรงเรียนคือสีเขียวและสีเหลือง ปรัชญาของโรงเรียนคือ สร้างคนให้มีคุณค่า คือยอดปรารถนาของโรงเรียน จำนวนพื้นที่บริเวณโรงเรียนทั้งหมด หนึ่งร้อยเจ็ด ไร่ สาม ตารางวา ปัจจุบันมีนางคณาภรณ์เทียมกลาง เป็นผู้อำนวยการโรงเรียน กิจกรรมที่พวกเราได้ไปศึกษาสังเกตมีส่วนร่วมคือ หนึ่ง ได้ควบคุมดูแลนักเรียนเข้าแถวทำกิจกรรมหน้าเสาธงในช่วงเช้าเป็นประจำทุกวัน สอง ศึกษาสังเกตการสอนในรายวิชาต่างๆ โดยเฉพาะวิชาฟิสิกส์ สาม ทำตามคำสั่งที่ได้รับมอบหมายจากคุณครูและผู้อำนวยการโรงเรียน จากที่พวกเราได้ไปศึกษาสังเกตและมีส่วนร่วมได้พบปัญหาดังนี้ค่ะ ด้านสภาพแวดล้อม หนึ่ง ระบบอินเทอร์เน็ตของโรงเรียนมีสัญญาณไม่ทั่วถึง สอง ห้องทำแลบฟิสิกส์ยังขาดความทันสมัย อุปกรณ์ยังไม่เพียงพอ ด้านผู้เรียนและผู้สอน นักเรียนส่วนใหญ่ตั้งใจเรียนและให้ความร่วมมือในการทำกิจกรรมดีมาก แต่ก็ยังมีบางส่วนที่ไม่ค่อยให้ความร่วมมือ ครูผู้สอนมีการเตรียมการสอน มีสื่อที่ใช้ในห้องเรียนที่เอื้อเฟื้อต่อการเรียนการสอน ในบางครั้ง ก็ไม่สามารถควบคุมห้องเรียนได้ค่ะ ขอบข่ายและหน้าที่ของครูประจำชั้น หนึ่ง ดูแลนักเรียนในชั้นเรียนภายในห้องเรียนและภายนอกห้องเรียน เช่น การเข้าแถว การอบรมนักเรียนในชั้นเรียน สอง การดูแลนักเรียนในเรื่องการแต่งกาย ความสะอาดและสุขภาพ สาม การดูแลนักเรียนในเรื่องพฤติกรรมการเรียนและความประพฤติทั่วไป สี่ การจัดสภาพแวดล้อมในห้องเรียนให้เหมาะสมต่อการเรียนการสอน การจะเป็นครูที่ดีได้นั้น ครูจะต้องเป็นแบบอย่างที่ดี ทั้งการแต่งกาย การใช้คำพูด กิริยามารยาท ครูจะต้องเป็นคนที่เด็กไว้วางใจ และเป็นที่เชื่อถือได้ ครูควรจะพัฒนาตนเองอยู่เสมอ ให้ทันต่อโลกปัจจุบัน เพราะปัจจุบันเทคโนโลยีได้เข้ามามีบทบาทในการศึกษาเป็นอย่างมาก ครูควรจะมีวิธีในการจัดการเรียนการสอนให้สอดคล้องกับยุคปัจจุบัน เพื่อดึงดูดความสนใจของการเรียนของเด็ก
สภาพชุมชนรอบบริเวณโรงเรียนมีลักษณะเป็นชุมชนใหญ่ไม่แออัด ส่วนใหญ่นับถือศาสนาพุทธ ประชากรส่วนใหญ่ประกอบอาชีพเกษตรกรรม ในชุมชนมีหน่วยงานทางราชการตั้งอยู่ ได้แก่มหาวิทยาลัยมหาสารคาม นอกจากนี้มีแหล่งเรียนรู้อื่นๆในหมู่บ้าน เช่น กลุ่มถักทอ การทำขนมจีน การสานกระติบข้าว เป็นต้น โรงเรียนได้รับการส่งเสริมสนับสนุนจากชุมชน ผู้นำชุมชน องค์การปกครองส่วนท้องถิ่น ในการจัดกิจกรรมต่างๆ สภาพชุมชนยังคงรักษาขนบธรรมเนียมประเพณีที่ดีงาม เหมาะสำหรับการเรียนรู้ของนักเรียน โรงเรียนกันทรวิชัยได้รับความร่วมมือจากผู้ปกครองและชุมชน ในการพัฒนาคุณภาพการศึกษา โดยมีคณะกรรมการสถานศึกษา สมาคมผู้ปกครอง ครูและนักเรียนร่วมกันกำหนดนโยบายการศึกษา การพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา และจัดกิจกรรมการเรียนรู้แก่ผู้เรียน สร้างความสัมพันธ์และความร่วมมือเพื่อพัฒนาการศึกษาของสถานศึกษา โรงเรียนกันทรวิชัยได้มีส่วนร่วมในการพัฒนาท้องถิ่นและชุมชนอย่างต่อเนื่อง เช่น การเข้าร่วมประเพณีวันลอยกระทง งานบุญบั้งไฟ นี่นะครับจะเป็นเล่มหลักสูตรสถานศึกษาของโรงเรียนกันทรวิชัยนะครับ ในเล่มนี้ก็จะประกอบไปด้วยแผนงานต่างๆนะครับ จะเป็นพวกกลุ่มสาระภาษาไทย กลุ่มสาระวิทยาศาสตร์ ประกอบด้วยกลุ่มสาระต่างๆ แล้วก็จะมีข้อมูลของโรงเรียน มีการวัดผลและประเมินผลนะครับ ตามเกณฑ์ของโรงเรียนที่โรงเรียนได้ตั้งไว้ครับ ส่วนเล่มนี้จะเป็นเล่มหลักสูตรการศึกษาหนามาก